ว่า สิ่งที่เขาบอกเรานั้นนะ ไม่เป็นจริง ถ้าคุณมีมียี่สิบล้านแล้วชีวิตจะดีขึ้น ช่วงแก่ลงใช่ไหม แต่รู้ไหมว่าภายในไม่เกินสิบปีเนี่ยเงินมันจะพังทลายลงแล้ว เงินมันกำลังจะจบลง เพราะอะไร เพราะว่าทรัพยากรบนโลกใบนี้มีน้อยมากครับ ฉะนั้นเงินมาจากไหน เงินมาจากสองทาง ทางแรกก็คือการย่อยทรัพยากรนั้นน้อยนิดมาเป็นเงิน แล้ววันเนี้ยประเทศไทยเคยส่งออกดีบุก วันนี้เราไม่มีดีบุก เราเคยส่งออกไม้สัก วันนี้เราไม่มีไม้สัก เราเคยมีทรัพยากรมากมาย วันนี้เราเหลือแต่แผ่นดินที่แห้งกันดาร มันเป็นอย่างนี้ทั่วโลก แล้วก็เราจะเอาอะไรมาสร้างเป็นเงินอีก เอามาเปลี่ยนเป็นเงินอีก เราจึงเห็นว่าทุกวันนี้ธุรกิจที่อยู่ได้คือธุรกิจที่ไม่ผลิตครับ ไม่ผลิตแต่ขายอย่างอื่น ขายบริการอย่างแจ็คหม่า อย่าง Microsoft อย่างอะไรต่างๆเนี่ย ขายคลื่น ขายสิ่งที่ไม่มีตัวตนครับ แต่ธุรกิจที่มีตัวตนจะต้องเผชิญกับชะตากรรมที่ยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆ ในปัจจุบัน ฉะนั้นเราจึงเห็นว่าเงินกำลังจะจบลง เพราะอะไร เพราะเงินมีที่มาจากทรัพยากร ถ้าทรัพยากรน้อย เงินก็จะหมดค่า ถ้าทรัพยากรมาก เงินก็จะมีค่า แต่วันนี้ทรัพยากรจะไม่เหลือแล้ว เงินกำลังจะจบลง อันนี้คือทางแรกที่เงินมา ทางที่สองก็คือแรงงานราคาถูก เงินมีมาที่มาแค่สองทาง หนึ่ง เปลี่ยนทรัพยากรมาเป็นเงิน สอง แรงงานราคาถูก แต่ก่อนแรงงานราคาถูกเยอะมาก แต่วันนี้ เนื่องจากมีระบบอินเทอร์เน็ตขึ้นมา ลาวเขมรพม่า เขาเข้าถึงข้อข้อมูลข่าวสารไม่ต่างจากเราเลย รู้เท่ากันจะมาจ้างเขาถูกกว่าคนอื่นเนี่ย เขาไม่เอานะครับ วันนี้ค่าแรงไทยใหญ่ในเชียงใหม่เนี่ย วันละสี่ร้อยนะครับ ในขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาท แต่เขาสี่ร้อยแล้ว ฉะนั้นค่าแรงราคาถูกไม่มีที่จะให้เราเอาเปรียบอีกแล้ว ฉะนั้นอนาคตของเงินเนี่ยกำลังจะจบลง เพราะมันไม่มีที่มาของเงิน วันนี้เงินล้นโลกครับ แต่ไม่มีทรัพยากร ธนาคาร F I ไอ เอ็ม เอฟ ธนาคารโลก เอ ดี บี มีเงินเต็มไปหมดเลย แต่ไม่รู้ว่าจะบริหารยังไงวันนี้ เพราะว่าจะเอาไปไหนมันจะไปสร้างดอกผลได้ เขาก็เลยต้องเอาเงินเหล่านั้นผลักมาให้ประเทศด้อยพัฒนาให้คนจนยืม ซึ่งแต่ก่อนมันยืมยากมาก ใช่ไหม แต่ทุกวันนี้ไม่อยากยืมก็มาขอให้ยืม เพื่ออะไร เพราะผู้บริหารจะได้แสดงว่าตัวเองมีศักยภาพทำให้เงินหมุนได้ ใช่ไหม พอหมุนได้ปุ๊บ พอเขายืมไปสิบปี ยี่สิบปีเราก็หมดอายุแล้ว คนอื่นมารับช่วงต่อก็แก้ปัญหาต่อไป ประเทศยากจนยืมเงินมาไม่มีความสามารถในการบริหารเงิน และถึงจะเก่งขนาดไหนไม่มีทรัพยากรมาให้บริหารเงินปุ๊บ มันก็ทำให้เงินมีดอกมีผลขึ้นมาไม่ได้ ฉะนั้น เอ็น พี แอล ก็จะทั่วโลก ฉะนั้นเงินก็จะต้องพังทลายลง ฉะนั้นความคิดที่ให้พึ่งเงินเนี่ยจึงไม่เป็นจริงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในอดีตเป็นจริง แต่วันนี้ไม่จริงแล้ว ฉะนั้นในแนวทางของพอเพียงก็คือเราไม่สะสมเงินครับ เราใช้เงินเราไม่ได้ปฏิเสธเงินนะครับ ใช้เงินหาเงินเหมือนคนทั่วๆไป แต่เราใช้เงินเป็นแค่เครื่องมือเฉยๆ เครื่องมือในการแลกเปลี่ยน แต่เราไม่สะสมเงิน เราสะสมที่ดินครับ สะสมต้นไม้ สะสมดินที่อุดมสมบูรณ์ นี่คือความมั่นคงสูงสุด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราอยู่ได้ครับ เพราะว่าเรามีที่ดินที่อุดมสมบูรณ์ ใต้ดินมีหัวผักหัวหญ้า มีพืชพันธุ์ธัญญาหารขึ้นเต็มไปหมด นี่คือความอุดมสมบูรณ์ นี่คือความมั่นคง ฉะนั้น ในวันนี้ถ้าจะคิดถึงความมั่นคง จะต้องคิดถึงการสะสมทรัพยากร ไม่ใช่สะสมเงินครับ ผมมีความมั่นใจมากว่าไม่เกินสิบปีเนี่ยเราจะพบกับชะตากรรมที่เจ็บปวดที่สุดของมนุษยชาติ เพราะว่าเงินสกุลต่างๆจะต้องพังทลายลง เพราะอะไร เพราะมันไม่มีอะไรที่จะมองด้วยสายตาเราธรรมดาเนี่ยเราเห็นไหมว่าเงินมันจะมาจากไหนได้อีก เพราะว่าเราไม่มีทรัพยากรน้ำมันก็จะใช้ได้อีกไม่เกินยี่สิบปีหมดใช่ไหม ป่าไม้ไม่เหลือ แร่ธาตุไม่เหลือ เหลือแต่ขยะ ธุรกิจต่างๆก็เริ่มแปรรูปกันไปหมดแล้วตอนนี้ ใช่ไหม อันนี้เราก็จะเห็นชัดมากว่ามันกำลังจะจบลง ฉะนั้นแนวทางพอเพียงเนี่ยมันจึงมาตอบคำถามตรงนี้ เพราะแนวทางพอเพียงคือการกลับมาสร้างทรัพยากร ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นความฉลาดของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่มองเห็นสิ่งเหล่านี้มายาวนานมาก เพราะพระองค์เกิดที่อเมริกามาโตสวิตเซอร์แลนด์ มีเพื่อนเป็นคอมมิวนิสต์ มีเพื่อนเป็นทุนนิยมแบบสุดโต่ง มีทุกอย่าง แล้วก็เห็นการเติบโตของสิ่งเหล่านี้ว่ามันเดินไปสู่จุดจบทั้งหมดเลย มันไม่ได้เดินไปสู่ความสุขความยั่งยืน พระองค์ก็เลยกลับมาสร้างทฤษฎีใหม่ขึ้นมาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง ทำยังไงเราจึงจะสร้างทรัพยากรให้เราได้บริโภคแบบไม่มีที่สิ้นสุด ใช่ไหม นี่คือแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ได้หมายความว่าอดอยากนะครับ ให้มีการสร้างทรัพยากร ให้มนุษย์ได้ใช้โดยไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง แต่วันนี้ระบบที่เราเป็นอยู่ก็คือใช้ให้มากที่สุดให้หมดเร็วที่สุด ถือว่าประสบผลสำเร็จ แต่วันข้างหน้าเราจะกินอะไรล่ะครับ เราไม่คิด อันนี้คือคือความต่าง ฉะนั้นถ้าคิดถึงความมั่นคงยั่งยืน จะต้องกลับมาคิดถึงคำว่าพอเพียง ก็คือกลับมาใช้สอยอย่างประหยัด ใช้สติปัญญาใช้เหตุผล แล้วก็มีเงินมีทอง ก็เอาไปลงทุนกับทรัพยากรมากขึ้น นะ บริษัทไหนที่ลงทุนกับทรัพยากรสร้างทรัพยากรเราไปซื้อหุ้นไว้ซื้อหุ้นไว้ นั่นหมายความว่าหุ้นของเรา ย ยั่งยืนครับ แต่ถ้าบริษัทไหนที่ย่อยทรัพยากรอย่างเดียวเนี่ยหมายความว่าอีกไม่นานก็จะต้องล้มครับ เพราะทรัพยากรมันหมด เนี่ย ผมคิดว่าถ้า เราคิดถึง ความยั่งยืน คิดถึงว่าแก่ลงจะอยู่ยังไง กลับมาคิดถึง วิถีแห่งความพอเพียง อย่างที่พวกเราทำอยู่ทุกวันเนี่ยพวกเราก็มาสร้างชุมชนเล็กๆขึ้นมา อยู่กันยี่สิบกว่าคน เราก็พัฒนาดินให้อุดมสมบูรณ์ แล้วก็เก็บพืชพันธุ์ธัญญาหาร เก็บผลหมากรากไม้ มีวัว มีไก่ มีน้ำ มีปลา มีอะไรของเราในระบบอยู่ของเรา เราก็อยู่กันแบบชุมชน เราก็มีอยู่มีกินมีใช้ ไม่ว่าเศรษฐกิจอะไรจะเกิดขึ้น เราอยู่ได้เสมอ อันนี้คือสิ่งที่เราเตรียมตัวไว้ ฉะนั้นผมว่า เราต้องคิดใหม่ครับตอนนี้ ถ้าไม่คิดใหม่อาจจะสายเกินไป